เอาล่ะ ก็ก็ขอสวัสดีกับทุกคนด้วยที่เข้ามาดูคลิปนี้เออในเมื่อมีวายุอัปเดตมา ซึ่งเป็นในหน้าหนังคลิปที่ชื่อตัวอย่าง Genshin Impact เวอร์ชัน สองจุดสาม ฝุ่นธุลีและก็เงาของหิมะเรามาดูกันดีกว่า
With this newfound strength, I will defend those who fight alongside me. Protecting my soldiers doesn't just mean having a robust defense in place. It means going on the
เปิดขึ้นมาเริ่มแรกก็มีโกโล่ด้วย
attack. The
เปิดมาตอนแรกก็เริ่มต้นด้วยการที่แบบเจอโกโล่อะเออ
key to seizing victory in battle
โกโล่มาแน่ๆอะ
lies in remembering the meaning of battle and employing the right tactics to generate momentum.
โกโล่มา แน่ๆว่า เออ แล้วก็มีหมาบินได้เว้ย <laughs> เออ แล้วมันก็มีหมาบินได้ไหม
Fall in! Keep your weapon at the ready. You never know what's around the corner.
สี่ดาว โกโล่สี่ดาวมันมากับคำว่าสี่ดาว
Press the advantage!
เสียงเพลงใหม่เร้าใจมากยอดเลย เสียงเพลงใหม่ของแท้
And Oni!
The Tenryou Commission recently issued an arrest warrant.
Arataki Itto. We've been trying to apprehend him recently.
People see Oni causing trouble again, that'll defeat the whole purpose of the sacrifice you made!
เปิด teaser ต่อ มาเป็นทางด้านที่
Come on, men.
ตูอยู่กลางท่ามกลางฝูง
He won't get away this time. Just give yourself up, Arataki Itto.
ทหาร
A long time ago, I picked up this rare paper charm.
โจเอ็กซ์เม น
It's very precious to me. When it gets torn,
เสียงใครรักจีบโดเมนใหม่ช่วยเหลือบุคคลเหรอคนโดนจับเหรอเออตั้งแต่โดนจับเลย
this place goes up in smoke.
Ah,
gameplay ใหม่
idiot Oni.
อิโตะเข้า มา
What did you say, little one? Go on. Say it to my face.
อิโตะเท่มาก
<laughs> Bam! It's showtime!
เท่มากแบบนี้ อาวุธใหม่
Oh, coming
อาวุธใหม่อิโตะเฮ้ยที่มีตัวหลุด rate มีโอ้จะปั้นอิโตะดีป่ะนี่เริ่มอยากได้นี่ มีการแบบไอ้มีซิกแพคจริงด้วยซิกแพคจริงด้วยเออ my god
through! Step aside. Itto's back in town.
จังหวะนี้เลือกเอาเลยจะเอาอิโตะหรือเอาอาบิโด
You've had your fun. Now it's goodbye.
Shut up, would ya?
นี่มันอิโตะสายลุย
The transcendent and miraculous are not the only things to which human beings aspire.
ตัดกลับมาที่
They pursue the everyday,
ดราก้อนสปายเปิดมาต่อเอยเปิดมาต่อรอบสองเป็นทางด้านของอาบิโดอาบิโดอาบิโด rerun นะ
the ordinary, to a far greater extent than I would have ever imagined. This mountain we stand on is a cradle of life's profoundest mysteries, a vast and terrifying hotbed of possibilities.
เอ้ยอาบิโด rerun นะ
People are put off by the cold and don't realize that there is much to explore beneath the icy
เดี๋ยวมี EULA ด้วยป่ะ ยูล่าอยู่ทางด้านของไอ้อะไรอะ rerun ด้วยป่ะไม่น่าใช่มั้งอีกตัวตัวห้าดาวไม่ใช่หรอแบบนี้ก็มีความเสี่ยงระหว่างยูล่าหรือว่าอาบิโดเพราะยูล่าเข้ามามีบทด้วย
Exterior.
Are you here to build a snowman too?
เอาทิ มมี่
Let's combine our forces and build ourselves a huge snowman! It'll be a ton of fun!
ทิมมี่น่ะทิมมี่นะ <laughs> ทิมมี่เข้ามาพร้อมกับการที่อยากจะสร้างงาน
You seem a little distracted.
Some of my alchemy notes are missing. We do not yet know the identity of our thief. Please take care.
Dragonspine has become more dangerous than it used to be.
Uh, huh?
จะต้องสไปเข้าสู่อันตรายแล้วนะ
Oh no. Avalanche!
เอ้ามีน้ำแข็งถล่ม
Albedo, what the devil do you think you were doing?
อู้อู้เอาไปดูแบบใดน่ะเอาน้ำแข็งมาปาเอาโบกินนะโบกินเอาไม่ใช่ Shadow Asmith Snowstorm มีโอกาสที่โบเคนด้าโบเคนจะเข้าตู้ สองจุดสาม แน่ๆโบเคนด้าโบเคนแอมเบอร์ เออสองตัวเนี่ยมีโอกาสเข้าตู้แน่ๆต่อมามี gameplay ใหม่แบบให้เอาก้อนธาตุทีโอไปไล่ตีมาบ่มีการละลายของเพิ่มขึ้นเป็นของทางอีเวนต์บ่อีเวนต์ Shadow Asmith Snowstorm นี่ได้ Primogem ด้วยก็ติดผ่านได้ Primogem ด้วยมีคอเป็นไซส์แล้วก็มีหมวกซานต้าด้วยเออมีหลักการการสร้าง snowman ด้วยเออสร้างตุ๊กตาหิมะด้วยอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่อีเวนต์ใหม่ได้อะไรบ้างมี Primogem มีบัตรเอออัปเกรดตัวละครแล้วก็มีทางด้านของของอัปเกรดอาวุธเออที่เป็นทางด้านของหยินหยางมั้งไม่รู้ดิอันนี้ของอัปเกรดตัวละครนะเป็นของดี รีเบนกลับมา รีเบนกลับมาพ่อค้าสุดยอดรีเบนกลับมา มีการแลกของที่แบบ โอ้ my god คือ โอ้ my god อู้สุดยอดมากเออสุดยอดมาก นี่มันสุดยอดไปเลยดิ แลก Primogem ได้เยอะมาก Hangout เบโดกับโกโลโอเค ดาบใหม่เลทฮอน โซนเทเชอร์ กับซีดีบาร์ ไบโดวินโด มี artifact ใหม่เพิ่มขึ้นมาโบนัส heal กับโบนัสดี เมื่อ character ที่ใส่ artifact เซตนี้จะทำการ heal ปาร์ตี้ ของซีได จะเกิดขึ้นทุกๆสามวิป่ะ เกิดขึ้นทุกๆสามวิ แล้วก็ทำ damage ตาม opponent base ของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ healing น่าจะทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์ heal อ่ะเออ ยิ่ง heal เยอะก็ยิ่งทำ damage แรงวะนะ คิดว่าเลย Electro Charge This damage is calculate ประมวลผลแล้ว ที่เกิดการ reaction ระหว่าง Electro Charge แล้วก็ superconduct ซึ่งก็คือชาร์จสายฟ้ากับ เอ ธาตุน้ำแข็งกับธาตุไฟฟ้าผสมกันน่ะ แล้วก็เอฟเฟกต์นี่จะไม่ติดทางด้านของชำนาญธาตุชำนาญธาตุไม่มีผล เดี๋ยวขออ่านด้านล่างก่อน character ที่สวมใส่ artifact นี้จะได้รับ ทางด้านของ ไอเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างติดตามมาเออ เมื่ออยู่บน field เมื่ออยู่บนพื้นที่การต่อสู้แบบกดตัวละครมานะเออ character จะ เอ ได้รับหนึ่ง stack หลังจากตีศัตรู เป็นธาตุดีโอเออ เกิดขึ้นทุกๆ ศูนย์จุดสาม วิ เออ เมื่อออกจาก field เมื่อเอา character ออกจาก field ก็คือเปลี่ยนตัวใหม่ character ก็จะได้รับหนึ่ง stack ทุกๆสามวิ สูงสุดสี่ stack โอ้ แล้วก็มี หกเปอร์เซ็นต์ของ Def ด้วย แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ของ Geo Damage Bonus ด้วย เมื่อหกวิผ่านไป แล้วก็มีอะไรจะสูญเสียหนึ่ง stack มั้งเออ artifact ใหม่ ดันหมา ที่เราดันหมา โอเคก็เออเป็นอัปเดตจากมิโฮโยอัปเดตจากมิโฮโย Genshin Impact โอเค เราจะทิ้งลิงก์คลิปนี้ไว้ทางด้านของ ไอ ในคลิปวิดีโอของเราด้วยอ่าโอเค ใคร ใครอยากมาดูก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาดูด้วยเด้อ